สวัสดีครับ เจอกับช่องจับกล้องส่องพระจันเจ้าขอนแก่นนะครับ วันนี้เรามีนัดสถานที่กันอยู่ที่หน้าเซเว่นปตทนะครับก่อนถึงสี่แยกเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับดูเหรียญรุ่นแรกทั้งหมดประมาณ10เหรียญจะได้เสียจบกันอยู่ที่เท่าไหร่ มีราคาในใจแล้วครับ
ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล ต้องมีจุดหมาย ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขาร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่า
โอ้ เพชรนั่นน่ะ
ตลับหนาเลย
หนาพืชเลยทำแพงตลับ
ตกไม่รู้ตกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตลับนี่ทำมา65,000
เหรียญนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับท่านเนี่ยทีเด็ดนะครับตลับหนามาก สวยมากพระสวยนะครับ อันนี้คือซื้อนี่เพราะกดไม่ได้นะครับพระสวยจริงๆนะครับแล้วก็ตลับสวยด้วยสมพระนะครับเป็นปลดหนี้ปุหลิวแล้วก็วอจุดหรือวอกวาง
วอจุดครับนิยมสิทธิ์อะแต่มันไม่ใช่ไอ้ตาเม็ดไอ้หูหน้าหนูอะไรไม่ใช่
ครับ หน้าหนู ครับ ขอบคุณครับ ครับก็ จบนะครับได้พระทั้งหมดสามวงนะครับผมก็ขอแบ่งเฮียนะครับแล้วโอนตังค์ครับกสิกรนะครับเฮีย
หาอะไรอีกครับเนี่ยยังไม่พออีกเหรอ
ร้านปิด แค่เหรียญนี่มันก็มีบุญหลายเลยพี่ นี่กวาง
หวง ไม่ไปแล้วได้ราคานี่หรอก
สภาพนี่พี่ตีเป็นเท่าไหร่นี่กวาง
โอ้ตียกรถ
บอลคันสมมติตีเป็นเท่าไหร่
มาเจอ ว่ามีสมมติหรอกตียกรถ <laughs> มาสมมติยัง
อันนี้ก็แม่ผมซื้ออยู่ประมาณ7,500ได้
โอ้
8,000ขายเอาบ่เกินหมื่นได้พี่
ใครถือไรมันยังไง
โอ้โห ซื้อไปกิโล15,000เนาะสวยวิ่ง อันนี้ก็สิซื้อบางเหรียญละ6,000นี่ซื้อได้อันนี้เกินมากเกินหมู่นี่อันนี้ก็งามกว่าหมู่หน่อยนึง นี่ก็น่าเอียงบ่ครับ
มันก็200,000อ่ะ
30บ่โดดมันบ่อ้าย
บ่ได้ ขาดทุนหลาย30นี่ขาดทุนประมาณ3-4 พันแต่32นี่ อาจจะทำทุนหรืออาจจะขาดทุนอยู่ประมาณ2,000ถ้าเบือนเต็มที่นะ
อันนี้มันขายได้จักบาทครับ
โอ้เต็มที่ก็ดีเต็มที่นะประมาณ2,800
มันลงไว้น้ำ
บ่ฮู้เด้ออันนี้มันพุดหนึ่งบ่ถูก
ว่าหยัง ขายได้65นี่อ้าย
55เอาได้กำไร2,000โอ้ยมันจะคุ้มค่ารถมาสิเจ้า
โอ้มอ้ายกะต่างแบ่งน้องอย่าไปซีเรียส
แบ่งตลอดว่า
แบ่งโลดผมก็สิบรรลุนบ่อ๋อจำได้แล้วบาดนี้
มันแก่นี่เขาเรียนผู้พางนี่เขาเรียนตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่ตั้งแต่ซอยส่งเสริมนี่เพิ่นตายนี่จากมาดอน
แคบ อืม เดี๋ยวนี้ก็คือเรา
ต้องให้รู้ว่าใจมันจังใดวงเหรียญมันตัวไล่บางรัวภาคอีสานนี่ไล่บางเลี้ยงมันไล่ซื้อมาเลยนี่ใจเต็มที่ประมาณ20องค์พอวนไปปุ๊บวนไปปุ๊บตอนนี้ปูฝันมาเป็นปูฝันเป็นปูขาวปูผางปูชอบไปวนไปพระมันหมดแล้วมึงสิวนย้อนกลับมาเลย
ครับ อ๋อ
ไล่เหรียญไปเลยเพราะอย่าง
เรากลับมาก็สิมาเล่นหลวงตาอีกคือเก่า
มันก็จะกลับมาเพราะพระมัน
มันมีพาเล่น
มีซ้ำนี้พระเกจิในอีสานมีแค่นี้ปั้นพระไม่เมื่อเหรียญมันก็คือพระเก่าความคลาสสิกความเป็นอมตะ
เนาะ
คือความเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยสายกรรมฐานเนี่ยยังไงเพิ่นก็บ่หายไปไสดอกวนไปวนมาจะได้ต้องกลับมาเนี่ยคือภูผางเนี่ยตัวเสียว่าสมัยตะกี้
อืม เออ ครับ
เขามี45เหรียญ
ครับ
หวงเขาแช่มเนี่ยเขามีเขาซื้ออยู่ผู้เดียวภูผาง
ครับ
ป้านี่กระไรคล้องนี่กระไรเงินนี่โอ้ยิด ตะกี้ล็อกเก็ตอันเดียวก็40,000นี่ดิ อันนี้ได้45 15นี่ก็ได้กระไร2,000ด้วยกัน เหรียญซื้อมา30,000ทองอีก10,000เก็บทองอีก13,000
อันนี้มันบอกดังบี้กับดังโด่งนี่ผม
อันไหน
หาวใส่เลยเด้อนี่แบบ สามอันนี้55 32กับ3,500ดิ
55ก็เป็น
55บวก32,000 87
87
70,500
87
ก็วันนี้นะครับขอแบ่งที่นะครับมาจากหนองคายเราได้เหรียญหลวงพ่อผาง11เหรียญนะครับแล้วก็ได้จานปั้นรุ่น25นะครับแต่อันนี้เหรียญสวยนะครับ1เหรียญ ก็ที่สำคัญอันนี้ limited เลยเป็นพระที่ไม่แพงแต่ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็คือล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงปู่ศรีหนังตะกรุด นะครับสามกษัตริย์นะครับผมวันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับขอบคุณพี่ด้วย ใครที่มีพระนะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับหรือว่าให้เช็คนะครับส่งมาในเพจนะครับจับกล้องส่องพระจั่นเจาขอนแก่นได้นะครับผมหรือส่งใน Facebook จั่นเจาองอาจนะครับผมส่งมาได้นะครับเราไปซื้อให้ถึงที่นะครับซื้อดีไม่มีกฎซื้อสดไม่มีเก้อครับจั่นเจาขอนแก่นครับฝากติดตามด้วยนะครับ